เติมที่ฮันช็อปเลย ถูกกว่าชัวร์ เติมที่ฮันช็อปเติมไวด้วยเติมที่ฮันช็อปเลย ไกลเลย เติมที่ฮันช็อปเลย Let's go to her shop. Let's go to her shop. Let's go to her shop. 我就把我身上飞快我龙。
เอาเลยครับ ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมพี่น้ำคนเดิมขอต้อนรับเข้าสู่เกม Guardian Tales นะครับและเซิร์ฟเกาหลีก็ได้ทำการอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับว่าอัปเดตเซิร์ฟเกาหลีเนี่ยมีอะไรให้เราตื่นเต้นบ้างนะครับผม อัปเดตแรกนะครับไปดูส่วนของ summon กันก่อนเลยนะครับผมในส่วนของ summon นะครับมีตู้ใช้เพชรเติมนะครับเข้ามานะครับก็คือตู้ตัวละครกับตู้อาวุธ นะครับผมส่วนตัวละครที่มาใหม่นะครับก็คือน้องโมเรียนั่นเองนะครับผมในคลิปที่แล้วนะผมบอกว่าน้องชื่อโมริแกนนะครับแอปมันแกงเรา <laughs> ผมเอาชื่อน้องในภาษาเกาหลีไปแปลเป็นไทยนะครับมันบอกว่าชื่อมอริแกนนะครับมันแกงเรา มันเห็นตัว I เป็นตัว L เฉยเลย <laughs> เหลือจะเชื่อนะครับผมโอเคเราจะเชื่อแอปไม่ได้แล้ว <laughs> โอเคก็ตามนี้นะครับมีน้องมอริแกนเข้ามา มีน้องมอเรียนเข้ามาโมริแกน น้องโมเรียนเข้ามานะครับน้องเป็น ธาตุดินนะครับผมอย่างที่ใครหลายคนได้คาดเดาไว้นะครับผมส่วนเล่นสนุกไหมเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนะครับแล้วก็อาวุธประจำตัวของน้องนะครับนี่เลยนะครับผมดาบอันนี้เลย เป็นดาบพืชนะใช้รากไม้ทำแล้วก็ตกแต่งด้วย <laughs> ดอกไม้นะครับสวยดีนะครับแล้วก็ skill เป็นวงแบบวงใหญ่ด้วยนะครับ น่าเล่นมากๆเลยส่วนตัวละครที่มากับน้องโมเรียนนะครับผมก็จะมีส่วนของลูคาเมเอลนะครับโรเซต้านะครับผมประมาณนี้ อัปเดตต่อไปนะครับ ไปดูส่วนของการเช็คชื่อกันก่อนนะครับ ผมทำการล็อกอินไปหลายวันแล้ว <laughs> ไม่ได้มาดูอันนี้คือเป็นเช็คชื่อธรรมดานะครับ 28 วันไม่มีอะไร ส่วนอันนี้เป็นงานเป็นเช็คชื่ออีเวนต์นะครับ ผมได้เช็คชื่อไป 2 วันแล้วเพราะว่าเรา stream ไปนะครับผม 2 วันแล้วเพิ่งมาทำคลิปวันนี้นะครับผมนี่ก็จะมีในส่วนของกาแฟ กล่องหินนะครับผมแล้วก็ดาวทอง 5 อันแล้วก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็มีอยู่เท่านี้นะครับผมประมาณนี้ นะครับผมแล้วก็อัปเดตต่อไปนะครับไปดูส่วนของร้านค้ากันก่อนนะครับผมในส่วนของแพ็กเกจที่มันมาขายนะครับ ก็จะมีในส่วนของอันนี้นะครับหินล็อก50หินลี่30นะครับประกอบไปด้วยเงิน 400 กว่าบาทนะโอเค แล้วก็อันนี้นะครับหินล็อก 20 หินลี่20นะครับใช้ 5,000 เพชรในการซื้อ อันสุดท้ายนะครับผมก็จะมีในส่วนของบัญชาจากเจ้าหญิง แล้วก็นาฬิกาเร่งเวลานะครับ ก็คือ3,000 เพชร นะครับผมแล้วก็อันนี้นะครับแพ็กเกจเวอร์11นะครับ special package ประกอบไปด้วยรีโมท100 หินล็อกหินลีนะครับ60กับ100 แล้วก็บวกกับค้อนทอง 1 อัน ราคา 3,001 นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเข้าเซิร์ฟ global น่าจะเหลือ 2 น่าจะเหลือ 3,000 ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็แพ็กเกจอีกอันนึง special 2นะครับผมอันนี้ก็ราคาเท่ากันเลย แต่ว่าจะได้เพชร 5,000 เลยทันทีเมื่อเติม แล้วก็ได้ค้อนเขียวอีกอันนึงก็คือก็จะได้ 10 วันวันละ 2,700 เพชรนั่นเอง 10 วันก็ 27,000 เพชรนะ ประมาณนี้ แล้วก็ special package 3นะครับผมได้ทันที 2,700 กับ 35 รีโมท แล้วก็ 10 นะครับผม 10 นาฬิการีนะครับผมอันนี้เลย อันนี้World 17 Special Package ก็คือจะเป็นกาแฟนั่นเองนะครับผมก็คือ 1,000 stamina แต่รอบเนี้ยมันจะแถมไอ้นี่ครับผมแถมเป็นนาฬิการีนะครับผมซึ่ง ถามว่าเอามาทำไม <laughs> นาฬิการีเนี่ยเอามาเป็นอย่างอื่นก็ได้นะเป็นอย่างอื่นก็จะดีกว่า แล้วก็อันนี้นะครับแพ็กเกจอันที่ 5 โอ้เยอะมากนะครับ อันนี้ก็จะมีในส่วนของค้อนเลเวล50 3 ชิ้นแล้วก็เงิน EXP แล้วก็Magic Metal นะครับ 30 300ที่30 โอ้ผมสายตา <laughs> ขออภัยนะเพิ่งตื่น โอเค แล้วก็ในส่วนของที่มันอัปเดตมาใหม่ก็คืออันนี้ครับ นี่อันนี้เลยก็จะเป็นเครื่องกาแฟบดนะครับผม จะอยู่ในส่วนของ ใช้ในส่วนของ หินนะครับผมดาวทอง 60 ชิ้นนะครับ ในการซื้อทันที 20 อันนะครับ แต่ว่าอันเนี้ย ทางตัวท็อปของเซิร์ฟนะ อย่างคุณ LKS บอกว่า ให้ซื้อตอนที่ กิจกลิกคูณ 2 มันมารอบหน้าก็ได้ เพราะว่า ถ้าเราซื้อเนี่ย ถ้าเราใช้เครื่องบดอย่างเงี้ยตัวอย่างผมยกตัวอย่าง ถ้าเราใช้เครื่องบดเนี่ยกาแฟมันจะบวกเพิ่มไป 1 จุดใช่ไหมแล้วมันก็จะกาแฟมันก็จะเต็มเลยแล้วก็ได้จากกาแฟฟรีมาด้วยนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะครับ โอเค ในส่วนของอื่นๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ยังอยู่เหมือนเดิมเนาะ ยังอยู่เหมือนเดิมอยู่ในส่วนของ costume นะครับ ก็จะมีมาใหม่นะครับ 3 อันนะครับ ผมให้เราซื้อนะครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นอันเก่าๆเนาะ costume อาวุธ costume ตัวละครนะครับ ตามนี้เลย อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรผิดปกตินะครับอย่าง เหรียญม่วงนะครับเหรียญม่วงก็คือจะมีมาใหม่นะครับ ก็คืออันนี้ได้เครื่องบดกาแฟอีกนะครับผม2อัน นะครับผมบวกกับอีเวนท์ที่มันแจกเราอีก2อันเป็น4อันละโอ้กาแฟเกิน8กาแฟเกิน80นะทุกคน <laughs> อันนี้คือผมเล่นเวอร์17จบไปแล้วนะครับ เมื่อคืนนะครับแล้วค่อยมาทำคลิปนี้คือของที่ได้นะครับเหรียญม่วง ได้ประมาณนี้ หมดแล้วนะครับ ประมาณนี้เลย อื่นๆก็ไม่มีอะไรนะครับผมปกติดี <laughs> ปกติดีครับไม่มีอะไร ในส่วนของอัปเดตต่อไปนะครับ ก็น้องๆถามว่าพี่ กิจใหม่เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ <laughs> กิจใหม่นะครับเป็นการใช้กาแฟนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับยูทกาแฟปุ๊บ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 จนถึง 6,000 นะครับ ยูทกาแฟจนถึง 6,000 ประมาณนี้ มีแค่นี้ นะครับ แล้วก็ มันจะมีกิจอันนึงนะครับ ซึ่งผมรับไปแล้วนะครับผมรับไปแล้วผมเสียดายมากเลย ผมไม่ได้ทำคลิป ก็คือ เล่น raid นะครับอีเวนต์ live อีเวนต์นะครับผม ก็คืออีเวนต์อันนี้ อีเวนต์อันนี้นั่นเองนะครับผมในการเล่น live event ซึ่ง ผมเล่นไปแล้วนะครับ แล้วลืมเฮ้ย ชิบหายแล้ว <laughs> ลืมทำคลิปเล่นไปแล้วนะครับผมเสียดายมากก็เลยไม่ได้มาบอกเลยก็คือเราต้อง มาเล่นพวกเนี้ยนะแล้วเราก็จะได้หินไอ้ตรงนี้นะ เพื่อเอามาแลกของรางวัลของรางวัลก็จะตามนี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยเพชรกาแฟเงินแล้วก็เศษตัวละครนะครับผม ส่วนของที่พีคก็คืออันนี้นะครับเป็นดาบไม้นะครับดาบธาตุไม้ นะครับแล้วก็ในส่วนของปืน ปืนมาเรียนนะ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับก็จะเป็นอันนี้นะครับแหวน สุดท้ายของสุดท้ายก็คือจะเป็นในส่วนของค้อนทองนะครับผมที่จะได้นะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วครับจะมีประมาณนี้ โอเคส่วนตัวละครนะครับที่เอามาเล่นในส่วนของ ให้มาได้คะแนนเยอะๆเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะมีมอเรียนนะครับปูเคล็ก มาเรียนลอเลนสุดท้ายก็จะเป็นการเดียนนะครับผมประมาณนี้นี่ก็จะได้ในส่วนของคะแนนบวกเพิ่มนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับ อัปเดตนะครับ อัปเดตต่อไปนะครับ สุดท้ายเลยก็คือ World 17 นั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็เล่นจบไปแล้วนะเมื่อคืนเป็นที่เรียบร้อยเหลือแค่ด่านรองที่ยังไม่ได้ทำนะครับ บอกเลยว่าเพลงแต่ละเพลงนี่มันสุดจริงแล้วฉากจบนี่ขนลุกเลยนะ ปวดท้องเลยอ่ะเรื่องของเรื่อง <laughs> โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับอัปเดตนะครับ อัปเดตสุดท้ายนะครับ ก็จะอยู่ในกิล นะครับผมไปดูในกิลกัน อัปเดตสุดท้ายนะครับ ก็จะอยู่ในส่วนของบอสกิลนั่นเองนะครับผมเขาจะเพิ่มในส่วนของ อันนี้มาให้เรานะครับ ก็คือการตีบอสนะครับผมแบบเลือด 100% เลยไหม HP 100 HP 50 หรือว่าจะเอา HP คงเดิมของอย่างสมมติเนี่ยพวกเนี้ย เราตีไปเลือดบอสลดเท่าไหร่นะครับผม มันก็จะอ้างอิงจากเลือดล่าสุดนะครับนี่ ถ้าเกิดจะเอาเลือด 100% ก็ได้นะครับ อาจจะเอาเลเวลเท่าไหร่เลเวล max เลยไหมหรือว่าเลเวล 68 นะครับค่าพื้นฐานประมาณนี้นะครับผมก็คือเหมือนกับฝึก ตัวละครของเราไปด้วยอะแหละฮะว่าเก่งไม่เก่งหรือว่า ใช้ได้หรือยังอะไรประมาณนี้ครับ โอเคครับผมก็ อัปเดตทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ก็จะมีประมาณเพียงเท่านี้แหละนะครับ อัปเดตน้อยๆนะครับ แต่ว่า
得意だよ。
มันใหญ่ไง มันคือมันวัว17 วัว17เลยนะเว้ย อัปเดตแค่นี้ก็เยอะแล้วนะครับ แต่ว่ากิจมันก็อาจจะมีน้อยนะครับ อัปเดตสุดท้ายของสุดท้ายเลย อันนี้ก็คือผมได้กดรับไปแล้วนะ ผมก็เสียดายมากไม่มีตัวอย่างก็คือสุ่มฟรี 5 วันนั่นเองนะครับ ผมสุ่มวันละ10สุ่มวันละครั้งนะ 1 ครั้งก็จะได้ 10 ตัว ถ้าเกิดใครโชคดีได้น้องโมเรียนกับอาวุธเนี่ยก็ ขอแสดงความยินดีด้วยนะ ซึ่ง 2 รอบแล้วผมไม่ได้ <laughs> ผมไม่ได้น้องโมเรียนเสียดายมากๆเลย โอเคนะผมก็ จะมีประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับอัปเดตในครั้งนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วย วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับ